สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Sek Food นะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำบัวลอยน้ำขิงงาดำมันม่วงทรงเครื่องกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติของไส้ค่ะ เข้มข้นแป้งบางนุ่มอร่อยมากๆเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาดูส่วนผสมของไส้นะคะ เราใช้งาดำคั่วแล้วนะคะ บดละเอียดนะคะ ประมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ เราก็นำไปใส่โถปั่นให้ละเอียดแบบนี้นะคะ และตามด้วยงาขาวคั่วบดละเอียดแล้วนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัมค่ะถั่วลิสงคั่วแล้วก็นำไปปั่นละเอียดนะคะ อยู่ที่ สี่สิบ กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนำไปปั่นละเอียดนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา เราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นค่ะเราจะนวดไส้ด้วยน้ำอุ่นนะคะ อยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะนวดไส้จนกว่าจะมีความเหนียวสามารถปั้นได้นะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไส้ของเราค่ะ มาปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ตามชอบเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะทำการนวดแป้งนะคะ เราก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัม แป้งมันนะคะอยู่ที่ สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็มันม่วงผงนะคะอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ มันม่วงเราใช้ของโอเรนทอลนะคะ ยี่ห้อนี้ค่ะ หาซื้อได้นะคะในท้องตลาดทั่วไปค่ะ ในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีขายนะคะ ตามด้วยน้ำอุ่นค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร ค่ะนำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ในชามหรือว่าในกะละมังของเราค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำอุ่นลงไปค่ะ นวดแป้งให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ น้ำอุ่นที่เราใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ถ้าเกิดว่าแป้งของเรานะคะยังมีความแข็งอยู่ แล้วก็เติมน้ำอุ่นลงไปได้ค่ะ เพิ่มเติมได้นะคะ เราจะนวดแป้งจนกว่าแป้งของเราเข้ากันได้ดีค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมค่ะ เราใช้น้ำเปล่านะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ต้มพอให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยกลงจากเตาแล้วก็พักให้เย็นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวบัวลอยกันค่ะ แล้วก็ทำแป้งนะคะ เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาไส้ใส่ลงไป แล้วห่อหุ้มให้มิดนะคะ ตัวแป้งนะคะก็จะลูกใหญ่กว่าไส้เล็กน้อยค่ะ แล้วก็ขึงเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ แป้งเราก็จะทำไม่ให้หนามากนะคะ ทำเป็นแผ่นๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไส้ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ห่อให้มิดค่ะ ถ้าเกิดว่าแป้งเยอะเกินแล้วก็บีบแป้งออกมาได้นะคะ ขึงเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำบัวลอยของเราลงไปต้มให้แป้งสุกค่ะ เวลาแป้งของเราสุกนะคะ มันจะลอยน้ำขึ้นมา จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้มต่ออีกประมาณสักห้านาที เพื่อให้แป้งของเรามีความนุ่มขึ้นค่ะ ค่ะ พอแป้งลอยน้ำแบบนี้มานะคะ เราก็ต้มต่ออีกประมาณห้านาทีนะคะ เพื่อให้แป้งของเราสุกแล้วก็นุ่มขึ้นนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ค่อยตักแป้งบัวลอยของเรานะคะ มาใส่ในน้ำเชื่อมที่เราพักไว้ให้เย็นค่ะ อันนี้เราก็พักในน้ำเชื่อมไว้นะคะ การพักในน้ำเชื่อมจะทำให้แป้งของเราไม่อืดแล้วก็มีความนุ่มอยู่ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำขิงค่ะ เราใช้น้ำเปล่าอยู่ที่หนึ่งลิตรนะคะ และตามด้วยขิงบุหั่นแว่นนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้มให้เดือดค่ะ พอขิงของเราเดือดประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะต้มต่อประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ขิงที่เราต้มไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำมากรองด้วยกระชอนค่ะ ใครชอบเผ็ดกว่านี้อาจจะต้มต่ออีกได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปอยู่ที่ ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัม คนให้น้ำตาลนะคะละลายค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเสิร์ฟเลยนะคะ ตักบัวลอยค่ะ ใส่ถ้วยไว้ค่ะ ใส่น้ำขิงปริมาณตามชอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ท็อปปิ้งต่างๆค่ะ ท็อปปิ้งของเรานะคะก็จะมีรากบัวเชื่อมนะคะ ตามด้วยพุทราเชื่อมค่ะ ใส่ปริมาณตามชอบนะคะ และแปะก๊วยต้มสุกค่ะ ก็อันเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บัวลอยน้ำขิงงาดำมันม่วงทรงเครื่องค่ะ แป้งนุ่ม แล้วก็ไส้เข้มข้น แล้วก็น้ำขิงของเรานะคะ ไม่เผ็ดมากค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ